แก้วไหมแก้วแดงแบบ
อ๋อ เจมิ่ง
หรอ
โอ้ น้องเล่นแบบจนแก้มแดงเลยอ่ะ
ไป ไลฟ์สดนะครับ
ค่ะนั่นแหละรู้อยู่ค่ะหมายถึงว่าแก้มแดง
แค่พี่กับแบบแดงนึกจากอ๋อ
เอาให้หน่อยได้ไหม
เราไม่เคยเล่นเลย
นาตะ มาโปกิจะพาไป เล่น
มันจับอะไรลูกเมื่อไหร่มันจับอะไร
ตอนหน้าน้ำตาคือไม่ไหวแล้วเนาะ
อุ้ยสวยอยู่
แป๊บนึงนะคะ
เอาให้ คุณมือนี่นี่ของได้ตาหรอ
ค่อยดีแล้วหน่อยเอา
อยากจับเออจับมา
เห็นขาวเหรอ
เห็นเต็มตัว
เอสซีอาร์จี
ขาหนาวนะ
เอซีเป็นสติกเกอร์มาเฉยสวัสดีครับสวัสดีห้าร้อยคนครับ
ห้าร้อยคน
ห้าร้อยคนมาดูหิมะ
เรามาดูที่มา
หิมะละหิระ
ได้ไหม
ได้อยู่
แต่น่าจะเพิ่ม
เอาไหมพ่อพ่อทำปูใช่ไหมปูเอาไหมเอาเป็นก้อนๆไหม
เออหันหนาวมา
มามามา แป๊บเดียวรอแป๊บเดียว จับมันมันจับอะไรดิ พอมือมันหน่อยคือมืออ่ะ ฮ่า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  ให้หลักนิ้ว ได้ไหมคะเดินตาเครื่องบน เห็นไหมคะ อียัง อียังคะ เดี๋ยวผมให้ อ่ะบอนี้
วิวสวยมากค่ะ
หรือแบ่งน้องลูก แบ่งน้องซะ เราไหนดี เอาแล้วอะไรเป็นไซเบิร์ดนี่อันนี้ขูดเป็นไซเบิร์ด
นี่ขุดเลย
นี่จะมีสิ
พูด อยู่กับนี่ขุดภูเขาฟูจินะครับฟูฟูจิอยู่นี่เลยเล่นอยู่ใต้ภูเขาฟูจิ อยู่ใกล้กับฟูจินะครับวันนี้ เด็กๆสนุกไหมคะ ฮะ
สนุกไหม
เด็กๆสนุกไหมฮะ
เอาไม้ใกล้ปากเอาไม้ใกล้ปากเอาไม้ใกล้ปาก เด็กๆสนุกไหม
หนุก อุ้ย หนุกไหมคะ เกียวหนาวไหมครับ
ถุงมือ ถุงมือนี่เพิ่งกระเป๋าเลยพี่น้องอันนี้ซื้อให้แล้วกระเป๋าเด้ มันมันจับอันนั้นบ่ได้มันจับพวกเออมัน
ไปได้ไหม
สำหรับคนที่มีรองเท้าสโนว์บอร์ด
เท่านั้น
ถ้าไม่มีรองเท้าสโนว์บอร์ดเขาไม่ให้ขึ้น
ขยับมือนั่นแหละ
เขาเขากลัวเราเดินลงมาแบบลื่น
โอเค
อุ้ย มันน่าจะมีกระเช้าเนาะ
โอ้ยหนาว
ถุงมืออุ่นดีดี
อีพ่อกับเล่นน้ำลูก
ข้าลูกเหลี่ยมพี่น้องไหนตาพ่อโชว์มาพ่อโชว์สไลเดอร์มาไหนอันเดียวมา
ไง
พ่อโชว์สไลเดอร์
นี่ตาพ่อไปแล้ว
มันจับอะไรได้เปลี่ยนอะไรนั่น
ว่าไงนี่ว่าไงนี่น้ำตาล
ไปไปไปไหนกันไปเลย
เร็ว
คุณระวังนะ
พี่บี ทุกคนหนูหนูหนูเดินไม่ได้นะคะหนูหนูไปหนูวิ่งไม่ได้หนูจะล้ม
น้ำตาลมาดูนี่
บุญรอดบุญรอด ต่อยต่อย พี่บิ๊กสนุกไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนูเมื่อกี้พี่บิ๊กกับชนรถ โอ้ยให้พี่พี่บิ๊กเล่นกับโตเกียวหน่อย เออ
หมอนยอมไหม
เฮ้ยเฮ้ยตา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  เสียงก็ยังดังนะ กลัวน้องชนไง เขาชนน้องไงเมื่อกี้
ขึ้นไปกันไหมขึ้นไปกันไหมคนเล่นข้างล่าง เราก็หมดไป มวนหลัง
พี่นันพี่นัน โอ๊ยโตเกียว ได้ไหม เอาอีกไหม
เอาตัวรู้แล้วตัว
โตเกียวอีกไหม
เนี่ยเราไปจองตัว ไปจองดึงมั้ง
อะไรนะ โอเค
เท่าไหร่
คนดูห้าพันแปดเลย
เมื่อกี้น่ะอย่าเดินตรงนี้นะมันลื่น
ก็นั่นแหละ
เกือบล้ม
มีความสุขไปได้เลย
ดูหน่อยเอาไปเข้าไป
ทุกคนดูหน้าหนูไหม โอ้ หนาวมาก น้องตาไม่เล่นบ้างลูกหนูมีฮีทเทคตัวเดียวค่ะถ้ามันเปียกคือจบ
อย่าง
ดูดูตอนพูดว่าเสียงหน้าน้อยๆน้อยๆเสียงเสียง
ไป เอาอีกไหมได้อีกไหม อีกไหมครับ ใครได้ยกมือขึ้น ยิ้มหล่อด้วยเย้
โอ้ย
ขอยิ้มหล่ออีกหนึ่งครั้ง
เย้
เอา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 ซีแคปดูเอาซีแคปดู อ้าวใครจะไปเล่นสไลเดอร์ขอยิ้มหล่อกับฟูจิหนึ่งครั้ง
เย้ น่ารักมาก น่ารักแฮะ
ไปนั่นเดี๋ยวเราไปจะหุบ
หนาวหนาวอยู่ค่ะแต่ไม่หนาวมากเท่าไหร่ก็หนาวแบบมันสีส้มตัวได้บ่ล่ะ เบรกเบรกเบรก เบรกได้ไหม เบรกได้ พี่เบรก
มาลูกมาหน่อยยืนลูกยืนหน่อย
ยิ้มดิยิ้มแบบหน้าบานเลยอ่ะ
โอ้โห
เอาอีกไหม
คนดูเท่าไหร่ครับ
คนดูหกพันสาวเลย
เห็นฟูจิไหมครับผม
เห็นครับอันบักใหญ่เลยถ่ายไม่ถ่ายรูปเหรอไม่ถ่ายรูปเหรอแบบนี้น่ารักนะ
ใช่ไหมเห็นไหมลูก
พี่นัตตี้เออให้มันเห็นฟูจิด้วยแบบ
ถ่ายสวยมากถ่ายสวย
นั่นแหละน่ารักอุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักนี่แต่
ยกมือ
ยกมือขึ้นเย้ เย้เย้เย้เอ้ยน่ารัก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  อุ้ยน่ารักมากเลยโตเกียว อุ้ยโตเกียวน่ารักจังเลยลูก
วัด ไป เดินขึ้นไปเดินขึ้นไป
นัตตี้น่ารักจังวะสัตว์ ตัวเล็กเดินเก่งมากใช่ค่ะทุกคน
มาลูกมา มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว เร็วไป มันจะได้ไหมไม่อยากเดิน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  นี่ในหนังเลยเพื่อเขาบ้านเขาบ้าน
อย่าขากันพี่น้องเอ้ย
เขาเออการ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 
ดูโตเกียวทุกคนดูโตเกียวด้วย
มาเข้า
เอา
แค่ทั้งหมดเลย
อ่าไปไปเดินกับ ว้าว
นี่เขาเบรกเป็นนะ
เขาเบรกเป็นเขาเก่ง
ลบลบเขาหน่อย ก็รู้วิธีขึ้นวิธีลงด้วย
เราเราหลบไหม
เรา
เราควรหลบอยู่นะ
เขาเนี่ยจะสู ไป
เกียวเกียว เกียวก็หลบไปนะเมื่อกี้
มาลูกมามา อย่าเพิ่งได้อย่าเพิ่งเด้อตอนนี้อย่าเพิ่งเด้อ
อ่าน้ำตาลตื่นเต้นสุดๆเข้าใจได้มันน่ารักอีหลีโตเกียวเมื่อกี้นะ
ผมดูเนี่ยน้อยๆเขาตกเกี่ยวก็ยังเล่นได้นะ
นั่นแม่คือน่ารักคือเก่งเท่อะ
ทั้งไทยทั้งเล่น
โอ้ยหน้าแดงมากน่ารักอ่ะ
ทั้งห้องทั้งเรียน ทำไมรู้สึกเหงื่อออกวะ
รูปที่ถ่ายสี่คนก็คือหนูนี่แหละค่ะ
ฮะ
คืออะไร
รูปที่เราถ่ายคนที่บอกว่ากัดที่รักหน่อยแม่แล้วทีนี้มันหนูปิดหน้าในสายแมส คนหนึ่งนึกว่าแฟนใหม่
ที่ดังเหรอ
แม่ไม่ใคร
โตเกียวกับที่รักของฉันมีเด็กน้อยหน่อยแม่
เขาลงสองครั้ง
โอ้โอ้
นาริตะจัง
ไม่งอแงเลย
มามา ฮะ เจ๊ ดันดันดันเข้าดันเข้าดันเข้า
อ๋ออ๋อเกียวเกียวเกียวไปไหนเกียว
เกี่ยวเกี่ยวมาลูก
เรื่องอะไรรูปหนึ่ง
ได้ได้ได้
ตัวละลวก
พี่นัตตี้โอเค
เลยแล้วก็ปิ้นเขาเลย
เอาอันนี้ไหมเอาเลนไวไหม
โอเค ลวก
โอเคโอเค โอเคเอออ่ะขอรูปธรรมดาด้วย
เอาดึงขึ้นมาอย่างนั้นเลยเหรอ
โอเค
ใช่มันจะไม่ตก
เอาวิดีโอไหม
ห้องนู้นอีกล่ะ
ของหนูอีกแล้ว
เอาหนูมาเอาสีแดงมาห้าหน่ะหนูมาเอาสีแดง
นี่ไงสีแดง
ตัวกลมๆเร็ว
ป้าหนูเดินไปเดินดีกว่าป่ะหาหายางมาขอหนึ่งก็ดีนะ
ค่อยเป็นตัวกลมๆ
เอ็นดูทุกคนเลยจ้าขอบคุณแม่แขกนะคะ
เอาตัวสีแดงเนี่ยมันไม่มีคนโดนเรา
ไม่มีคนโดนเราค่ะในตาไปไปเล่นตรงสีนั้นเลยค่ะลูกไปค่ะ
เอาเนี่ยเดี๋ยวเขายังไม่ยังไงเดี๋ยวเขามีสถานการณ์ยังไงอ๋อ
เทศกาลอะไร
เขาเล่นเป็นบท
อุ้ยหน่อยๆเขาเล่นเป็น
อ๋อ เอาเอาเอาให้ด่างสลุย
เขาเล่นเป็นหมด
อุ้ย
นี่คือว่าคนญี่ปุ่นเขาเรียกไปนะ
ก็นั่นแหละดูดิ กิ้งมาจากนั้นไม่แต่น้อยๆเนี่ยเสื้อดำๆน้อยๆเนี่ยเนี่ย อุ้ยน้อยๆเขาเล่นเก่งค่ะเนี่ย
โอ้โห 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 โอ้โห
ค่ะใครอยากเล่นอีก
ใครอยากเล่นสไลเดอร์ยกมือขึ้น หัวมันตกดีดี
หน้ากับอันนี้ไหมอันเดียวกันเลย
โอ้โหโอ้โห
ยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้นเย้ยกมือขึ้นแล้ว
โอ้ยไงไงไงโอ้ยไงไงไง
ตาตา อย่างละอย่างละ พี่เล่นแต่ก็แย่งอันนั้น
นี่แหละมันโยกี้บึ้ม
ก็โอเค
อยู่ฮอกไกโดเลยเนาะ
อันไหน
คอมเมนต์บอกว่าอยู่ไหนคะน้องบิ๊กตอนนี้
ใช่ อยู่ที่ญี่ปุ่นจ้า สีมาเถียงหยังกันจ้าเพิ่นว่า อย่างเนาะเป็นอย่างกันเนาะ เขาเทียวน้ำตาลไปผู้ใดเขาวะ เตรียมตาลมึงแต่งหน้าติมื่อนี่
ไม่ใช่
หรือมึงแต่งมึงเขาได้จำไม่ได้
ใส่แมสนะคะน้องเป็นแฟนพี่บิ๊ก
โอ้ยแฟนจะพูดแฟนพี่บิ๊กพะนะ
โอ้ยหนูไม่ได้คิดว่าอยากเป็นแฟนพี่หรอก
กวนคนถือของ อ่ะรู้แล้วรู้แล้วถึงรู้แล้ว อาติ เบิ้งผลเบิ้งผล
แน่นอนนะภรรยาทีมาได้นี่ แน่นอนภรรยานะคะ ตอนแรกว่าเป็นสียาก เราจับไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาสัมผัสหิมะ ของจริงที่ญี่ปุ่น น้องโกกิสวยจังเลย เฮ้ยเพนกวินน้อยพะนะอันนี้เหรอเพนกวินน้อยนี่เพนกวินน้อยนี่เหรอ
อีหลียังเนี่ย
ของหนูอีกแล้ว อย่าหยาดมัวมันพอดี อย่าหยาดมูหลาย เอาได้เอามือได้เลยเอามือได้เลย นั่งลง เอาปากกามาหน่อย ปากกามาหน่อย เนี่ยทำอย่างนี้ เดี๋ยวไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่
คุณเตกี
คุณเตกี
โอ้ยหนาว
นั้นแต่ว่าไม่หนาวค่ะ
ตอนนี้น่ารัก โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
แล้วว่าจะบอกแอบผู้จะเจ็บอีกเนาะ
เชฟแล้ว
อีหลี
ป้าต้องเสียเขาหน่อยๆอย่างเงี้ย
น่ารักจังเลยพ่อลูก
โอ้ยประมาณหน่อยๆดิเอ้ยเป็น ป้าเขาจะอะไรอยู่ไหนกับบุมือเนาะป้า
มาดูเด็กๆเล่นให้สนุกนะคะ
อะไรอ่ะ
มันจับอะไร
หนูอยู่ประเทศญี่ปุ่นค่ะเดิน
พี่น้องลูกข่อยจับอะไรห่างห่างห่างอยู่มันจับอะไร
เดินสวนทางกันน่ารักมากเลยวะสันอุ้ยเขาเห็นเราด้วยนะ ใช่
ถามว่าข้ามาเมื่อสร้างโตเกียวยืนอย่างไรนั่นน่ะ
ไม่ไหวแล้วดิ
เอฟ ซี เห็นเราด้วยขอบคุณครับ
ตอนนี้มันชาไปหมดเลยอะโดนอะไรก็ไม่รู้สึกเลย พี่ทำอะไร
ใส่รองเท้าโตเกียวดีกว่า
น่าถ่ายรูปโตเกียวสิหนีถ่าย
เกือบซื้อมาให้พี่น้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ นั่งคู่กันที่ล่ะถ่ายรูปกันหิมะ
เออ
เกี้ยวเกี้ยว
มาย่านอากาศเห็นเจ้าของดิ
เกี้ยวเกี้ยวยกมือขึ้นเกี้ยว
เอ๊
ใครอยากสไลเดอร์ขอเสียงกรี๊ดหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครอยากมันมันมันถูกทางมันถูกทางเดี๋ยวไหน เอาเอา
บ่ยอม
เอาไปเอาไปให้เราหรือของเรา
พี่ยังแม่กัดเนี่ยลูกนี่
นัตตี้หนาวไหมนัตตี้หนาวอยู่ครับ
ลูกนี้เหมือนเวกัสเลย
เหมือนว่า
หน้าพี่บิ๊กทำไมแตกเขินเพราะเนี่ย
เหมือน ไม่ลูกนี้เหมือนเวกัสเลยนะ เหมือนไหม นาริตาดู นาริตาเหมือนเวกัสไหม
นัตตี้เล่นสไลเดอร์หน่อยจี
อะไรนะ
<laughs> โอ้ยผมเล่นไม่เป็นครับ
อะไรนะ
เล่นสไลเดอร์หน่อยพะนะ มันจะกิ้ง
เล่นไหมล่ะ
เล่นไม่เป็น
ครูครูครู
<laughs> ไม่เอาจะลื่น
ไม่ได้แปล
ฮะ
พี่
พี่นาน้ำตามันด่าว่าไม่ได้แอบเบล
โอ้ยเขาก็สวยอยู่
โกกีเล่นสกีหน่อย คอมเมนต์น่ะ
อยากเล่นอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ซื้ออันนั้นมาน่ะ เอาขึ้นมา
โอ๊ยปวดฉี่
ก็ได้อันนั้นเขาซื้อจากข้างล่างมั้ง อัน
อ๋อ
จะอยู่ห้องกระโดดมันจะมีแบบขายเลยเนี่ย
ใช่มันมีให้เช่าด้วย
อ๋อ
ไป
เป็นเจ็บขนาดนี้เขาจะหลุมลงไหม
มือดูแล้ว เดี๋ยวดูมือดูแล้วเอามาใส่มากันหนาวหนาวหนาว